เอาเทคนิคการไดร์ผมฟาร่านะคะ มาฝากแฟนเพจค่ะ วันนี้ช่างออนมหาสารคามกฤษณะเอาเทคนิคการไดร์ฟาร่านะคะ เป็นทรงที่นิยมกันกี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นที่นิยมค่ะ การไดร์แบบนี้เป็นการไดร์ไม่ให้ศีรษะลีบแบนนะคะ ช่างออนจะทำการยกที่โคนค่ะ ไดร์ค่อยๆไดร์ออกมา แต่ก่อนอื่นการไดร์ฟาร่าแบบนี้เราต้องสระผมให้สะอาดนะคะ ถ้าผมยังไม่สระแล้วจะมาฉีดน้ำไดร์เลยลอนผมจะไม่สวยค่ะ ศีรษะจะไม่ลีบแบนนะคะ ปลายจะมีลอนที่เป็นธรรมชาติ เอามือสางสางเสยเสยจะได้คลื่นลอนที่สวยมีมิติค่ะ เป็นธรรมชาติศีรษะไม่ลีบแบน เป็นเทคนิคการเซตทรงนะคะ ไดร์เซตทรง ไดร์วอลลุ่มฟาร่าค่ะ โดยช่างออนกฤษณะมหาสารคาม ช่างออนจะทำการดึงที่โคนออกมานะคะ เพราะว่าผมของคุณสุภาพสตรีเป็นผมที่หยักโศกที่โคนค่ะ ปลายเป็นผมที่ทำสีแล้วก็ตักไฮไลท์ค่ะ ไดร์ที่โคนออกมาเพราะมีความหยิกให้โคนแห้งแล้วก็ตรงแบบเรียงเส้นแบบศีรษะไม่ลีบแบนนะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงกลมค่ะ หมุนที่ปลาย เพื่อให้ลอนตรงปลายเกิดขึ้นลอนที่งุ้มสวยเป็นลอนสะบัดโดยธรรมชาติเลยนะคะ ศีรษะแบบนี้นะคะ ทรงแบบนี้คุณผู้หญิงหลายท่านชื่นชอบมาก งานไดร์ฟาร่า สวยเป็นมนต์เสน่ห์เลยนะคะ แบ่งทีละช่อย้ำย้ำนะคะ การเป็นช่างทำผมต้องมีความรักเป็นพื้นฐานรักในอาชีพรักในงาน ทำด้วยความรักนะคะ ทีละช่อทีละชั้น จุดมงกุฎนะคะ ช่างออนจะทำการยกค่ะ เพื่อให้เกิดความทุยของศีรษะ สวิงออกนะคะ ใช้อะแกนออยล์ค่ะ ลูบใส่ฝ่ามือนะคะ สางสางทำให้ผมเส้นเล็กๆที่มีความหยิกหยักโศกนะคะ ลงแล้วก็เงาไปด้วยกันกับลอนตรงปลาย เป็นเทคนิคการไดร์วอลลุ่มฟาร่าหรือไดร์ฟาร่าค่ะ ศีรษะจะไม่ลีบแบนนะคะ คุณผู้หญิงจะชอบมาก เสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคาม ขอบคุณนะคะที่ให้ความไว้วางใจ ขอบพระคุณค่ะ ลอนเด้งเด้ง ศีรษะไม่ลีบแบนค่ะ มีความเป็นสปริงนะ ทรงนี้ไม่โดนน้ำจะอยู่ได้หลายวันเลยนะคะ ไม่โดนน้ำไม่โดนฝน ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจช่างอรกฤษณะ